สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้อง พามาชมดอกไม้นะคะ ดอกกุหลาบค่ะ พามาชมดอกกุหลาบนะคะ ที่ควีนควีนนะคะ สีสดใสนะคะ กุหลาบปลูก เอ่อผสมกับ ต้นบอนนะคะ เวลาเขาออกดอกไม่มีใบ แต่ใบบอนก็มีนะคะ เขาสวยนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆน้องๆ บานเต็มต้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยเหลือเกินเนาะ <laughs> สวยไม่มีคำบรรยายนะคะ ดอกกุหลาบ อันนี้เล็กหน่อยค่ะ เล็กหน่อย แต่ก็น่ารักดีนะ ตั้งหลายดอกนะคะ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับดอกกุหลาบสวยๆค่ะ